โอ้โห หมูน้อย เอาหมูน้อย ไปด้วยเหรอลูกฮะเอา เอา แล้วน้องจะไปยังไงอ่ะลูก เอา ไม่ให้น้องไปด้วยเหรอ ไม่ให้น้องไปด้วยเหรออ่ะครับจากครับอันหนึ่งสองสามดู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  ตึงตึงตึงแล้วตึงตึง ป่า ครับเก่งคณะเถยเป็นหีม้าฮีกับกับกับฮีกับกับฮีกับกับกับฮีกับกับฮีกับกับกับฮีกับกับ เอาอุ้มน้องไปน้ำสักอุ้มน้องน้ำ เอาอุ้มน้องไปน้ำเด้อเอาไปนี่เอาจับจับเออไปไปนี่เอ้ยกับกับกับฮีกับกับฮีกับกับกับฮีกับกับนุ่มปะ อ๋อนอนไปเลยเฮ้ย นอนไปเลยเห็นเอาหมูเนาะ <coughs> มา <laughs> เอาหองดูหองดูหองดูฮีฮีฮี ฮีกับกับกับฮีกับกับเอาเอาครับ ฮีฮีฮี <coughs> เอาเลยไหม <coughs> เอาหอง ฮีกับกับกับฮีกับกับฮีกับกับกับฮีกับกับฮีกับกับกับฮีกับกับผู้สาวขี่ม้าทุกคน เอาไม่ใช่ไก่ <coughs> เอา เอาพระหิ้วแขนน้องพระ <coughs> ไม่ใช่ไก่ลูก มันชื่ออะไรอ่ะไม่รู้หมูเหรอ เอาอันนี้ไปน้ำค่ะเอานี้ขึ้นไปด้วยเอาลงไปสันเอาลง <coughs> ลงแล้ว ทุกคนไม่เล่นแล้วอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายชงจูบด้วยค่ะชงจูบด้วยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไร แม่นหยังเลยนี่จับใส่ปากเลยแท้ ว้ายบ๊ายบายชงจูบด้วยค่ะ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนไปแล้วทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้าก่อนเอาทุจ้าทุจ้าสวยๆโอ้ย บ่เอสทุกคนฮะ ใส่หัวบ่เฮ็ดล่ะไปเลยสั่งละ โอ้ละเข้ามุมแล้วโอ้ย โอ้ย